สวัสดีครับทุกท่าน นี่ขาย เชฟโรเลตออปตานะครับผม ซี เอ็น จี โรงงานนะครับผม รถบ้านเดิมๆไม่มีชนหนักนะผมมีรอยบุบบ้าง ก็เดี๋ยวขายรถราคาพิเศษขายด่วนไปแล้วเพราะว่าไม่มีที่จอดแล้วตอนนี้ ก็รถคันนี้เอกสารครบพร้อมโอนภาษีไม่ขาดถังแก๊สก็ยังไม่หมดอายุเหลืออีกสามปี รถคันนี้บอกตรงเลยว่าขับไม่มีงองแงนะครับผม ซื้อมาเนี่ยบอกตรงว่าตอนนั้นซื้อมาใช้งานเนี่ยคือ เนี่ยเอกสารเนี่ยยังไม่ขาดนะซื้อมา สี่หมื่นห้าพัน บาท ซ่อมไปเปลี่ยนยางซีลวาล์วถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรไปเรียบร้อย ทำไปก็หลายอย่างนะก็แต่ว่าขายแบบลดราคาเลยคือรถใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาแล้วผมส่งได้ทั่วไทยเลยก็คือ สามหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้นะผมไม่ลดแล้วนะก็ ภายนอกไม่มีแล้วผม ล้อนี่มันเป็นล้อกระทะแล้วมีฝาครอบใช่ไหมผมฝาครอบอันนี้มันหายมันหลุดไปตามทางนะผมก็ อย่างที่บอกว่าแต่แล้วก็มีบุบตรงนี้นิดหน่อย เดี๋ยวแบบแค่นี้ครับที่เหลืออย่างอื่นไม่มีปัญหาใดๆเลย ใช้งานได้เลยนะครับผม ก็นี่ อ่า นี่ครับผม ก็ใช้ได้ทั้งแก๊สและก็น้ำมัน นะครับผมภายในสวยงาม กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทุกบานยกเว้นบานคนขับ ครับผมก็ต้องไปใส่รางกับมอเตอร์เอาราคาขายกันอยู่ในเว็บห้าร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยเองนะครับผมรางพร้อมมอเตอร์ นะครับผมเปลี่ยนเอาเองไม่ยากก็ไม่ต้องเปลืองเงินค่าช่างถ้าเปลี่ยนเองได้นะ นี่เบาะหนังก็สวยงามไม่มีขาดแอร์เย็นนะคันนี้เครื่องเกียร์ดีมากเปลี่ยนนิ่ม <coughs> ผมเปิดข้างหลังให้ดู เปิดฝาน้ำมันด้วย เปิดฝาท้ายมีของเยอะอยู่นะครับผม ก็ข้าวของอุปกรณ์ผมเองถังแก๊สนี้หมดยังไม่หมดอายุนะครับผมก็ สามปี เหลืออีกสามปีถ้าจำไม่ผิดนะครับผม เดี๋ยวผมถ่ายดู นี่ครับผมสภาพห้องเครื่อง อ่า ก็เนียนเนียนเดิมๆนะครับผมน้ำมันเครื่องตอนแรกมาน้ำมันเครื่องมันซึมออกฝาวาล์วครับก็เปลี่ยนยางซีลวาล์วเรียบร้อยน้ำมันเครื่องไม่ซึมแล้ว นะครับผมก็ เนี่ยเติมแก๊ส เอ็น จี วี นะครับผมเดี๋ยวผม เอ่ออันนี้ให้ดูนะครับสตาร์ทเครื่องให้ดู สตาร์ทให้ดูนะครับผมใช้ได้สองระบบทั้งแก๊สแล้วก็น้ำมัน อันนี้ที่ผมทิชชู่ยัดไว้เนี่ยเพราะว่ากระจกมันจะตกไปเพราะรางไม่มีก็ต้องไปใส่รางที่ผมบอก สี่ร้อยถึงห้าร้อย ราคานี้ถูกมากครับผมถูกที่สุดในตลาดแล้ว สามหมื่นเก้าพัน สตาร์ททีเดียวติดอ่ะ เครื่องเงียบ ฟังเลย เครื่องหมุนอยู่เนี่ยดูสายพานนะครับ ไม่ใช่ว่าเครื่องไม่หมุนนะครับ เครื่องหมุนอยู่นะ ก็ใครสนใจ โทรมาเบอร์ที่ผมลงไว้ได้นะผม ก็ สามหมื่นเก้าพัน บาทขายราคานี้ผม มาดูรถกันที่ ปทุมนะครับผม ก็ขายราคาขาดทุนจริงครับคันนี้ พวงมาลัย power นะครับผม รถใช้งานได้เลย เครื่อง เครื่องเกียร์ดีไม่มีกระตุกครับ ใครสนใจโทรมาได้ขอบคุณมากสวัสดีครับ